ตัดมาก็เป็นบุรีรัมย์ครับทำเกมบุกขึ้นมาของนฤบดินทร์เปิดเรียดลูกนี้ติดไอแซคฮอนนี่ เก็บได้ที่คาวซิช หยอดมาใหม่ติดฮอนนี่ไต่ยังกายิงซะเลยแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหสวยจริงๆครับกิลเยเม่บิสโซลี่ครับ overhead kick ลูกนี้เสียบสามเหลี่ยมครับ 2-0
โอ้โห ง่ายๆไม่ชอบครับ ยากๆจัดให้เลยครับ
เปิดจังหวะแรกไม่ดีแล้วครับเก็บได้ที่คาวซิช หยอดมาติดไฮแซคฮอนนี่มงสกัดเข้าทางโอ้โหตีลังกานี่ต้องวิ่งย้อนหลังมาตีลังกาด้วยเลยครับลูกนี้ของบิสโซลี่ครับ แล้วสามเหลี่ยมเลยครับป้องกันได้แค่สายตาเท่านั้นครับของณัฐพัฒน์มากท้วม
โอ้น้ำหนักทิศทางเนี่ยมันเป๊ะจริงๆครับดูครับเบียดสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับ โอ้น่าจะเป็น1ใน5ประตูลูกยิงที่สวยสุด ในไทยลีกฤดูกาลนี้ก็ว่าได้นะครับไม่ค่อยเห็นนะครับ ยอดเยี่ยมมากๆครับบิโซลี่
ลีลาเซมบ้าครับ โอไทยลีกแล้วมาอีกแล้วครับบิโซลี่ดวลกับไอแซคฮอนนี่ หาช่องจะยิงอยู่ มีเพื่อนเติมขึ้นมาสุประชัยเปิดติดเวริงตัน